นายเกรียงศักดิ์ ยอดสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ พร้อมด้วยนายรังสิวุฒิ พุ่มเกิด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ และนางวสุ เกษสำโรง ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน ตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมของโรงเรียนโกกพระ จากกรณีที่ได้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมานานหลายวัน ทำให้มีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างในหลายพื้นที่ เนื่องด้วยน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ล้นตลิ่ง ไหลเข้าบริเวณทางด้านหลังและด้านข้าง โดยสถานศึกษานำโดยนายบัญชา วงศ์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนโกกพระ ได้เตรียมการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม เมื่อวันพุธที่ 5 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนโกกพระ อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์